สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะพาเพื่อนๆไปรีวิวชั้นเก็บสกุชชี่นะ จะหลับแล้ว กล้องแบบมืดนิดนึงนะ อาจจะได้เสียงบ้าๆนิดนึง ไปดูกัน นี่คือทีวีนะ นี่นะคะ ตู้เก็บสกุชชี่อันนี้ของแท้นะ นี่จะเป็นรูปพีชนะคะ นี่นะคะ อันนี้กล้องปรับกล้องให้โฟกัสแล้วนะ จะเป็นรูปพีชไอบูมนะ เก็บของแท้ อันนี้ของอีลิก เห็นปะ ซื้อมาห้าร้อยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเปโกะนะคะ ร้อยห้าสิบนะ เห็นปะ คือเราใช้ไม้เซลฟี่ถ่ายนะ เพราะว่าขาตั้งกล้องอยู่บนห้องนะ ยาวนิดนึง แล้วอันนี้นะคะจะเป็นใบการ์ดนะคะ เห็นกันปะ กล้องโฟกัสยากมาก แป๊บนึงนะ โฟกัสแล้วนะ โอเค อ่าหลุด อันนี้นะคะจะเป็นหูฟังนะ ถ้ากล้องไม่โฟกัสยังไงขอขอประทานนะคะ นี่นะ ที่เห็นหน้าไปเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ากล้องเราสายตามันสั้นนะ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวมาดูชั้นของปลอมกันนะ นี่นะคะชั้นของปลอม ทั้งหมดนะคะ เราไม่สามารถมาบีบได้นะคะ เพราะว่ามันติดที่นอนนะ บีบได้แค่ตัวเนี้ย กลิ่นหอมนะ หล่นนิดนึงเพื่อนๆมาตะกี้ เอนะ เราซูมไม่ดูเลย อันนี้นะจะเป็น เหมือนป่าแล้วก็นี่นะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยเนี่ย ถ้าวันไหนเราโลที่นอนนะ เราอาจจะให้เพื่อนๆดูกันได้ เราเปลี่ยนชั้นไงสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย